บันทึกพระสวัสดีครับ จะว่าไปแล้วพระเกจิดังสมุทรสาครมีหลายองค์ ในอดีตพระที่มีชื่อเสียงกระชอน มักจะไม่นิยมสร้างวัตถุมงคลและเหรียญที่ระลึก แม้จะมีบรรดาศิษย์ที่นับถือสร้างถวาย ก็เพียงรุ่นเดียวจำนวนไม่มากนัก จึงเป็นเรื่องยากในการที่จะหาสะสม เพราะใครมีก็ต่างจะหวงแหน อย่างเช่นเหรียญหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวน วัดบางน้ำวนเป็นวัดโบราณของชาวรามัญ อายุนับร้อยปี อยู่ในตำบลบางโทรัต อำเภอเมืองสมุทรสาคร สมัยที่หลวงปู่รอด พระครูประทวน เจ้าวาดปกครองวัดรูปที่สอง ถึงฤดูน้ำหลากบริเวณหน้าวัด อาจมีแม่น้ำท่าจีน และลำน้ำท่าแร้งไหลมาบรรจบกัน ทำให้เกิดกระแสน้ำเชี่ยว เกิดเป็นวังวนขนาดใหญ่ จึงได้ชื่อว่าวัดบางน้ำวน วัยเด็กหลวงปู่รอดอายุ เก้า ปี พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบหก เรียนอักขระขอมไทยกับอาจารย์แค ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเก้า บรรพชาเป็นสามเณร เมื่ออายุได้ ยี่สิบ ปี อุปสมบทเป็นพระภิกษุ เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด มีพระอาจารย์แค วัดบางน้ำวนเป็นพระอุปชา อาจารย์แจ้งเป็นพระกรรมวาจาจารย์ อาจารย์ปั้นวัดใหญ่เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้ฉายาว่าพุทธสันโธ ต่อมาเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด พระอธิการแคมรณภาพ หลวงปู่รอดจึงรับตำแหน่งเจ้าอาวาส ต่อมาพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นเจ้าคณะตำบล พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง เป็นพระอุปชา พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ได้รับการแต่งตั้งเป็นพระครูประทวน ท่านมรณภาพเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด สิริอายุ แปดสิบเอ็ด พรรษาที่ หกสิบเอ็ด วัตถุมงคลยุคแรกๆของหลวงปู่รอด มักจะเป็นประเภทเครื่องราง เช่นตะกรุด ผ้าประเจียด แผ่นยันประทับ สิงห์และราชสีห์แกะด้วยไม้ขนุน ซึ่งที่กล่าวมาเป็นของที่หายากสร้างน้อยมาก แต่ที่นักเล่นต่างนิยมเล่นหากันขณะนี้คือ เหรียญหล่อเนื้อโลหะ เหรียญหล่อพนมมือสามเหลี่ยม จัดเป็นเหรียญรุ่นแรก รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ตรงกลางมีรูปพระนั่งพนมมือ บนฐานบัวแบบฟันหนู เขาหน้ากลมไม่มีเกศ แม่พิมพ์มีสองบล็อกคือ แบบพนมมือสองข้างและข้างเดียว ฝีมือการแกะพิมพ์ระดับชาวบ้าน เทหล่อด้วยเนื้อโลหะผสม ผิวโลหะออกไปทางทองเหลือง กรรมวิธีสร้างเป็นการเทหล่อแบบโบราณ ฉะนั้นตำหนิในพิมพ์ออกจะเป็นเรื่องยากที่จะชี้ชัด จึงต้องอาศัยการดูพิมพ์ และเนื้อความเก่าของเนื้อโลหะเป็นเกณฑ์ ที่เห็นชัดของเทียมมักจะมีขนาดเล็กกว่า เนื้อโลหะยังแลดูสดใส ของแท้เก่าเนื้อโลหะสีซีดมีผิวเนื้อออกไปทางเหลืองอมน้ำตาลอ่อนถึงเข้มรูปพิมพ์โดยรวมไม่มีความสวยงามถ้าเจอชนิดสวยเรียบร้อยเนื้อโลหะเรียบตึงรับรองว่าเก๊สนิทชนิดไม่ต้องส่องกล้องให้เมื่อยมือ เหรียญรุ่นแซยิกเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมมากเช่นกันสร้างเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด อายุครบ เจ็ดสิบสอง ปีของหลวงปู่รอดแม่พิมพ์มีสองแบบคือแบบสี่เหลี่ยมซุ้มหยักชนิดปั๊มห่วงในตัว และเหรียญหล่อชนิดห่วงเชื่อมสร้างด้วยเนื้อโลหะทองแดงเถื่อนและทองเหลืองลักษณะเหรียญด้านหน้ามีรูปหลวงปู่รอดห่มจีวรนั่งบนอาสนะชั้นเดียวมือสองข้างวางที่เข่ามีภาษาไทยสามแถวว่าพุทธสันโธงานแซยิกพศสองสี่เจ็ดเจ็ดด้านข้างซ้ายขวาเขียนว่าวัดบางน้ำวนขอบเหรียญเป็นเส้นลวดหยักสองเส้นด้านหลังเรียบบางองค์มีรอยโรงเหล็กจานด้วยก็มีจุดสังเกตเหรียญปั๊มเนื้อทองแดง เนื่องจากสร้างด้วยทองแดงเถื่อนผิวเหรียญเรียบตึงเนื้อโลหะออกไปทางน้ำตาลและแดงเข้ม จุดสังเกตเหรียญแซยิกหล่อด้วยทองเหลืองเป็นเหรียญหล่อแบบโบราณการแกะแม่พิมพ์ฝีมือชาวบ้านเขาหน้ากลมรีเส้นขอบเหรียญเป็นเส้นลวดคู่หยักด้านบนผ้าสังกติปลายใหญ่พาดเลยหน้าแข้งคำว่าน้ำวนตัวหนังสือเส้นเล็กพันหัวออกไปทางเส้นขอบเหรียญถ้าเหรียญปั๊มหันหัวเข้าตัวหนังสือหนากว่าตัวหนังสือสามแถวร่างตัวเล็กติดแม่พิมพ์ไม่ชัดเจนนักบางส่วนขาดหายไปขอบเหรียญด้านล่างไม่หยักผิวโลหะมีรูพุนเนื้อออกไปทางเหลืองอมน้ำตาลบางเหรียญด้านหลังมีรอยตะไบ เหรียญหลวงปู่รอดพิมพ์เสมาสร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง เป็นเหรียญที่ระลึกในการเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูสร้างด้วยเนื้ออัลปาก้าเหรียญเสมามีรายกนกประดับเส้นรายมีเม็ดไข่ปลาล้อมเป็นเส้นสองชั้นตรงกลางเหรียญมีรูปหลวงปู่รอดห่มจีวรพาดผ้าสังกติแบบครึ่งองค์ที่ขอบเหรียญมีหนังสือไทยโค้งว่าพระครูรอดแต่คำว่ารอดใช้ตัวต่อเต่าเป็นตัวสะกดด้านหลังเหรียญมีอักขระขอมสี่แถวอ่านว่าอะระหังไสยะยาวเท อุเยอาเย ล่างสุดเขียนเป็นภาษามอญสี่ตัวที่เรียกว่าพินทุมหาอุดในว่าให้ผลทางป้องกันปืนเหรียญหลวงปู่รอดพิมพ์เสมานี้หลังจากการมรณภาพของหลวงปู่รอดแล้วทางวัดได้สร้างเหรียญพิมพ์นี้ขึ้นอีกครั้งหนึ่งมีรูปแบบพิมพ์ใช้ตัวต่อเต่าเป็นตัวสะกดเหมือนกันแต่ต่างกันที่เหรียญรุ่นหลังใช้โลหะเนื้อทองแดงสร้างแม้จะไม่ทราบจำนวนเหรียญที่สร้างแต่นักเล่นก็สบายใจตรงที่เหรียญทั้งสองเนื้อผ่านการปลุกเสกมาอย่างถูกต้องตามวิธีการประสิทธิภาพย่อมไม่ต่างกัน